อ่ะแม่มณี เล่าเรื่องราวของเจ้า ข้าจะทนฟัง
เล่าเถอะแม่มณี เราจะรับฟัง
ฉันมาจาก ที่จริงก็คือที่นี่แหละ
ฉันมาจาก ที่จริงก็คือที่นี่ แล้วก็อยู่ที่ไหนกันล่ะตอนเนี้ย
พ่อเทพ ไหนว่าจะทนฟังอะ ว่าต่อไปเถอะแม่มณี
ก็ บางกอกนี่แหละ แต่มัน คนละปีกัน มันเป็นปีที่ไกลไปจากปีที่นี่ เป็นปีที่ไกลไปข้างหน้าปีที่นี่ เป็นปีที่ผ่านมาแล้ว จากปีข้างหน้าของปีที่ฉันอยู่ มันห่างกันหลายปี
แล้วเรื่องที่เจ้าจะเล่าเนี่ยมันจะยาวเป็นปีไหม มันคงจะยากสินะที่จะเล่าเรื่องปีของเจ้าในปีของข้า และข้าก็คงจะไม่นั่งทนฟังเป็นปีในปีของข้า สำหรับเรื่องในปีของเจ้า
มันยากเจ้าค่ะ มันไม่ยากที่จะเล่าแต่มันยากที่จะเชื่อเจ้าค่ะฉันเองก็แทบไม่อยากจะเชื่อว่า
แต่เราจะเชื่อถ้าเจ้าเล่าความจริงข้าเห็นโลกมามากต่อมาก ข้าเปิดใจกว้างเสมอ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เป็นไปไม่ได้ เล่าแบบของเจ้า ข้าเนี่ยแหละ จะเชื่อเจ้า
เล่าแบบของเจ้า ข้าจะเชื่อเจ้า เอาละ ข้าเป็นคนใจแคบ แต่ข้าจะฟังเจ้า เล่าในแบบของเจ้า ข้าจะเชื่อเจ้า
จริงๆนะเจ้าค่ะ อย่าโกรธนะเจ้าค่ะ
จ้าแม่มณีของฉัน จะลำไปด้วยก็ได้นะ
ฉันมาจากปีพ.ศ. 46 เป็นปีในอนาคตของที่นี่ เท่ากับฉัน ย้อนอดีตกลับมาเป็น100 ปี ฉันเกิดที่นี่ พ่อไม่รักฉัน แม่ก็ไม่รักฉัน ท่านทั้งสองแยกกันอยู่ ฉันก็เลยถูกส่งให้ไปเติบโตและเรียนที่ฝรั่งเศส เพื่อจะได้ไม่เป็นลูกรักของใคร แต่ฉันก็ยังรักท่านทั้งสอง ฉันจบวิชาประวัติศาสตร์มาทำงานในกงสุลไทยประจำนครปารีส
เจ้าว่าเจ้ามาจากอนาคต ไม่นิทานไปหน่อยหรือ
ไหนว่าจะเชื่อไง พระราชไมตรี อย่างน้อยก็ยังมีสยามอยู่นะในตอนนั้นน่ะ แล้วสยามต้องขึ้นกับใครไหม ในเวลานั้นนะ
ก็ เป็นเอกราชมาตลอดเจ้าค่ะ แต่ก็เสียดินแดนไปบ้าง เราเปลี่ยนชื่อ จากสยาม มาเป็นประเทศไทย
ประเทศไทย เสียดินแดน ส่วนไหน ให้กับใคร นี่เจ้าแต่งเรื่องถึงขนาดนี้เชียวหรือ แม่มณี รู้ไหมสาปแช่งบ้านเมืองจะถูกตัดหัว
ช้าๆเถอะพ่อ แม่มณี ไหนลองเล่าสิบ้านเมืองตอนนั้นเป็นยังไง
บ้านเมืองเจริญมาก มีตึกสูงมากมาย ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด มีรถยนต์ ไฟฟ้า มีโรงหนัง เราแต่งตัวแบบตะวันตก นับถือฝรั่งมากกว่าพวกเดียวกัน เรามีทุกอย่างที่ตะวันตกมี เราเป็นทุก เรากินทุกอย่างที่ตะวันตกกิน เราชอบทุกอย่างที่ตะวันตกบอกให้ชอบ เราอยากเป็นเขา แล้วก็ปฏิเสธที่จะเป็นเรา
ไหนว่าเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นไง แล้วเรายังมีพระเจ้าแผ่นดินไหม
นี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรายังเป็นเราอยู่
แล้วใครเป็นพระกลาโหมวะ ถึงปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนั้น
เราเรียกนายกรัฐมนตรี เราเปลี่ยนแปลงการปกครอง
เปลี่ยนแปลงการปกครอง เปลี่ยนเป็นอะไร
เราเรียกว่า ประชาธิปไตยเจ้าค่ะ
ประชาธิปไตย เอาเข้าไป แล้วเรานับถือใคร อังกฤษ หรือฝรั่งเศส
เรานับถือไปหมด นอกจากตัวเรา อเมริกาเป็นชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เด็กๆของเราก็นับถือญี่ปุ่นด้วย
อเมริกา เมืองใหม่เนี่ยเหรอ แล้วญี่ปุ่นอีก
ชาวสยามทุกคนพูดไม่ชัด และยังโกหกเก่งเหมือนเจ้าไหม
อเมริกาเคยส่งคนไปถึงดวงจันทร์ด้วย
คนไปถึงดวงจันทร์เหรอ
ทุกอย่างเป็นความจริงนะเจ้าคะ
แล้วดวงจันทร์เนี่ย แบนเหมือนโลกไหมแม่มณี